สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับทีม สาม อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหวานจะมาแนะนำในทีม สาม นะคะว่ามีใครบ้างนะคะ ก็คือคนแรกนะคะก็จะเป็นหวานเลยนะคะ เซลล์หวาน คนที่สองค่ะเซลล์แก้มแสนสวยนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรได้เลย คนที่สามนะคะก็คือพี่โหน่งนะคะ หรือว่าเซลล์โหน่งของเรานั่นเองนะคะ หวานได้แปะเบอร์โทรไว้แล้วนะคะ คนที่สี่นะคะก็คือเซลล์น้องใหม่นะคะ น้องโอมนะคะ คนที่ห้านี่เลยค่ะ น้องสกายค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะหวานจะพามาเที่ยวที่ท่าแร่กันนะคะ ท่าแร่นะคะก็จะมีสถานที่สวยๆมากมายเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะคะที่ ทีมสามของเรานะคะไปเก็บภาพมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่สวยๆนะคะ แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของสวนสาธารณะนะคะที่ติดกับริมฝั่งหนองหานเลยนะคะ ได้บรรยากาศที่โอ้โหซึ่งแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางไปกับรถคู่ใจนะคะ Isuzu Mu X สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามากับทีมสามได้เลยนะคะ อันนี้เราทีมงานทีมสามนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเงื่อนไขใดนะคะ เราเต็มใจให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกๆเงื่อนไขเลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอ่าเห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยวขอเข้าสถานที่นิดนึงสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงฝากอีซูซุทีมสามด้วยนะคะ